อะไรจ๊ะ
อ่า ชื่อนางแสวงพึ่งกระบือจ้ะหลวงพ่อ
แสวงพึ่งกระบือ
จ้ะ
มาสื่อเรื่องอะไรจ๊ะ
มาสื่อหาพี่ชายนะคะ
พี่ชาย
ชื่อนายทวีพึ่งกระบือค่ะ
พี่ชายนายทวีพึ่งกระบือ
ค่ะ
ห่างกว่าเรากี่ปี
ห่างหนูเกิดศูนย์เจ็ดเขาเกิดศูนย์สี่นะเจ้าค่ะ
สามสี่ปี
ค่ะ
โอเค ตายตอนอายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปดปีเจ้าค่ะ
ห้าสิบแปดปีตายไปแล้ว
เจ้าค่ะ
สามปี
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดา อยากจะช่วยพี่ชายพี่ชายตายไปแล้ว พี่ชายชื่อนายทวีพึ่งกระบือ
เจ้าค่ะ
ตายไปตอนอายุห้าสิบแปดปี ผ่านไปแล้วสามปี
ชื่อทวีใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนอ
ห้าสิบแปดปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
สามปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ทำบุญบ้างไหมเล่าเอ่ย
ทำบ้างไม่ทำบ้างค่ะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะเจ้าค่ะ
ทำบ้างไม่ทำบ้าง เน้น ดูแล้วก็น่าจะไม่ทำมากกว่าทำ
ทำอาชีพอะไรแหละท่านแล
ไม่มีอาชีพค่ะ ก็ หาเก็บของเก่ามั่งเขาใช้ไป
เก็บของเก่ามาชำระล้างแล้วก็เอามาขายคนที่ต้องการอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่เขาจะจ้างทำอะไรนะเจ้าค่ะ
แล้วก็งานรับจ้างทั่วไปครับ
แล้วก็รับจ้างทั่วไป
ค่ะ
ฐานะไม่ได้ดีเด่นใช่ไหม
ฐานะไม่ดีค่ะ
ฐานะไม่ดีเลย
ค่ะไม่มีครอบครัว ครอบครัวก็แตกแยก
ครอบครัวก็แตกแยก
ค่ะ ก็มาอาศัยอยู่กับลูก
ตัวเองก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ท่านเทวดายังอยู่ในภพภูมิไหนบ้าง
เห็นแต่ความมืดแหละท่านเอ๋ย
ทวีอยู่ในความมืด
ชีวิตเลยมืดมนนั่นแหละหนอ บุญไม่ทำนั่นแหละเพราะศีลนั่นหนอก็ไม่ครบแหละท่านแล นี่แหละหนออันมนุษย์นั่นเอ๋ย ฟังไว้เลยนั่นแหละหนอ หากเรามาเกิดกันแล้วเอ๋ย อย่าละเลยทำความดีนั่นแหละหนอ จนหรือรวยอย่าอ้างเป็นข้อเอ่ย ให้เราเลยทำความดีไว้แหละท่านตอนนี้นั้นข้าไม่เห็นเขาเท่าไร เห็นแต่ไซเป็นขามากนั่นแหละหนอ อันมนุษย์ต้องเสวยกรรมแหละพอ เขาฆ่าสัตว์บ้างหนอไหมเล่าแล
น่าจะฆ่าอยู่เจ้าค่ะ เพราะว่าก็หากบหาเขียดหาปลากินตามท้องทุ่งนะเจ้าค่ะ
ฆ่าตามวิถีชาวนาชาวไร่ชาว เกษตร
เห็นอย่างนี้นะท่านเอ๋ย ท้องทุ่งเลยนั่นแหละนะ เห็นป่าเขาป่าแม่น้ำแหละครา เห็นตัวเขาหนาตอนนี้เอ๋ย เป็นตัวบึ้งแหละท่านแล ไม่รู้แท้ว่าแต่ก่อนนั่นแหละนะ เคยจับมาเข็นฆ่ากินหรือเปล่าค่ะ ตัวดำทะมึนหนาแปดตีนแปดขาเอ๋ย
คง
มีใช่ไหม
คงต้องมีแหละค่ะพ่อ มี มีอยู่แล้วแหละค่ะ
มีครับ คนบ้านนอกเขาจะกินบึ้งกินแมลงป่องอะไรพวกเนี้ยเขากิน
ใช่ค่ะ
เหรอ
ครับ
ค่ะ
กินพิสดาร
กินทุกอย่างที่กินได้นะเจ้าค่ะหลวงพ่อ เพราะว่าเป็นคนบ้านนอก
กินไม่ได้มันก็กิน แม้กระทั่ง
คงไม่กินแต่คางคกมาค่ะหลวงพ่อ
อยู่ในรูแหละท่านเอ๋ย เดินเข้าออกเลยนั่นแหละหนา ตัวหางก้นปองๆแหละค่ะ มีตีนแปดตีนหรือแปดขานั่นแหละเอ๋ย
แมงปอหรือแมงป่อง หรือไง
บึ้ง
ผึ้งเหรอ
บึ้งนะ
บึ้งบึ้ง
บึ้งค่ะเจ้า
บึ้งเหรอ
บึ้งเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เป็นคล้ายๆแมลงมุมอะหลวงพ่อแต่ตัวใหญ่ๆดำๆอะ
ที่มันเป็นรูแล้วมีใยที่ปากรูนะ
เหรอ
อ่า
เจ้าค่ะ
บึ้งไม่เคยเจอเว้ย
ใช่แล้วนั่นเอ๋ย
มันก็เป็น อ่าพันธุ์หนึ่งของของพวกแมลงมุมอะครับ
แมงแมงมุม อ๋อแต่ตัวใหญ่เหรอ
แต่มันจะตัวใหญ่ๆแล้วจะเป็นมันจะอยู่ในรูแล้วในรูมันหน้ารูมันจะ
ค่ะ กินได้ค่ะแม่
ทำใยปิดเอาไว้
เหรอ
ครับ
อ๋อ อ้าวตกลงจะขอช่วยพี่บ้างได้ไหม
จะช่วยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่หุหลุดจากกรรมนั่นแหละหนอ จะได้มีชีวิตใหม่ใช่ไหมเล่าเอ่ย
ใช่แล้ว
หกสิบวันเลยนั่นแหละ
ทวีหกสิบวัน
จะได้หลุดเสียทีท่านเอ๋ย ชีวิตเลยน่า
ทำได้เปล่า
ทำได้เจ้าค่ะหลวงพ่อ
สงสารนั่นแหละหนา วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับศีลทานหนาก็ไม่เคยเจอกันแล ปัญญาหนอก็ไม่เคยได้เกิดท่าน ไม่เคยคิดจะทำดีนั่นแหละหนอ เกิดมาแล้วก็ต่ำต้อยยังไม่พอ ความคิดหนอยังไม่มีอีกนั่นแหละ
เขาก็ไม่ชอบเรื่อง ไหว้พระทำบุญอะไรมากมายใช่ไหม
เจ้าค่ะ บางทีลูกเปิด เทปเสียงพระเทศน์นี่เขาจะระเงียวแล้วก็เหมือนกับรำคาญเงี้ย เปิดเบาๆหน่อยอะไรแบบนี้น่ะ
คือเหมือนเหมือน เหมือน เหมือนคนที่ไม่ถูกชะตากับการสวดมนต์ไหว้พระ
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะปวดหัวปวดตัว
เจ้าค่ะ
พร้อมจะอาละวาดเธอ
ใช่ค่ะ
คลั่ง อ้าวช่างเขาแต่ว่าน้องสาวอยากจะขอ ช่วยกันไปสักครั้งหนึ่งเพราะว่าในเมื่อเกิดมาในตระกูลเดียวกันแล้ว และในครอบครัวเดียวกัน ช่วยได้ก็จะรีบช่วยตามนี้ทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าก่อนก่อนที่ลูกจะมาช่วยน่ะ เขา ตอนย้ายเต็นท์น่ะ เขามาขอ เขามาขอลูกให้ช่วยเขาก่อน เขาลำบาก
เขามาขอส่วนบุญเธอ
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
เมื่อตอน เมื่อเดือนก่อนนะคะ เจ้าพ่อ หลวงพ่อ
ตอนที่เธออยู่ที่นี่เหรอเขามาเข้ามาในฝันเลยเหรอ
เจ้าค่ะ เหมือนกับครึ่งหลับครึ่งฝันนะเจ้าค่ะ ที่ท่าน้ำนะคะ
คือคือท่าน้ำเหรอตรงนู้นเลยเหรอ
ค่ะค่ะ
ครับด้านหลังนะครับ
อ๋อไปนั่งรอตรงนู้นเหรอ
ค่ะ บอกว่าทำให้พี่ก่อนได้ไหม พี่ลำบาก ลูกก็เลยถาม อ้าว พี่ตายไปแล้ว พี่ไปอยู่ไหน พี่อยู่กาฬสินธุ์ แล้วพี่ไปทำอะไร พี่ไปทำอาหารให้เขากิน เป็นลูกจ้างเขา ว่าเงี้ย
อาเป็นว่าเขาก็คงเห็นเธอเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้ว ท่านเทวดา จะต้องทำอย่างไรบ้างนอกจากบวชหกสิบวัน
ชุดขาวสองชุดนะท่านเอ๋ย หนังสือสวดมนต์เลยนั่นแหละหนอ หนังสือสวดมนต์หน่อยแหละพอ สังฆทานนั่นหนอแหละท่านแล ปล่อยสัตว์อีกท่านเอ๋ย มากกว่าห้าสิบตัวเลยนั่นแล
อ้าว ปล่อยสัตว์สังฆทาน
หนังสือกี่เล่มก็
ท่านเอ๋ยขออีกอย่างได้ไหม
ชุดขาว ขออะไรจ๊ะ
เกิดมาตั้งไสหนักหนา เงินทองขาดแคลนเสียจริงค่ะ
ทำบุญ
ให้น้องหนาทำบุญให้หน่อยแล สักนิดสักหน่อยแหละท่านเอ๋ย เผื่อมีบุญเลยนั่นแหละหนอ มีเงินติดตัวบ้างแหละพอ เอาที่หนอน้องทำได้แหละท่านเอ๋ย
อ้าวจะให้ทำบุญแบบไหนเขาจะ ถวายอะไรค่าอาหารค่าอะไร จตุปัจจัยใช่ไหมหรือซื้อเป็นข้าวเป็นของ
จตุปัจจัยท่านเอ๋ย เท่าไหร่ก็ได้นะ ให้พี่มีติดตัวบ้างแหละครับ
วิญญาณไม่มีอะไรใช้เลยเธอจะร่วมทำบุญอะไรกับใครเท่าไหร่ยังไง
ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวลูกก็มีเงินอยู่ประมาณพันสองค่ะ
พันสองก็ทำบุญให้เขาไปเท่าที่จำเป็น
ค่ะ ทำได้ค่ะ
เท่าที่เหมาะสม
ทำได้แล้วก็ ทั้งค่าซื้อของซื้ออะไรอะ
คือพันสองนี่มันคุมทุกรายการแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะเพราะลูก
ใช้เกินกว่านี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เพราะลูกก็ ลูกก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ห้าสิบสามสิบร้อยหนึ่งก็ได้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อธิษฐานเลยนั่นแหละนะ เกิดชาติหน้าฉันใดแหละครา จะได้ไม่อดอยากปากแห้งอย่างนี้เลย
เงินไม่มีติดกระเป๋าก็แปลว่าทุกข์ทรมานมาก
เจ้าค่ะ
มีน้อยก็ทำน้อยไปนั่นแหละ
เจ้าค่ะ เพราะ เพราะว่าที่ลูกได้กินได้ใช้ได้ทำบุญก็มีแม่ๆเขาลาศีลก็ให้คนละสองร้อยสามร้อยอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าเข้าใจแล้ว
เขาเห็นว่าช่วยงานทางวัดอะไรแบบนี้เขาก็ให้
เรียบร้อย ครบหมดเลยใช่ไหมทุกรายการ
แล้วกินอะไรบ้างพ่อ
บวชบวชต่อ
ขบวนเลยใช่ไหม
บวชเลยต่อใช่ไหม
บวชต่อวัน เดี๋ยวหนูทำให้ปู่เสร็จวันที่สองเสร็จแล้วก็จะวันที่สามก็จะบวชต่อเขาตอนนี้ถือศีลให้ปู่เวสสิบวันค่ะ
โอเค
แล้วแล้วพี่ชายจะเอาข้าว
เรียบร้อย
กินอะ
เอาอะไรไหมครับ
พี่ชายเหรอ นายทวีจะเอาอะไรบ้างชุดขาวหรือเปล่า
อาหารนะครับ อาหารนะครับผม
อาหารการกินหรือว่า
ชุดขาวได้แล้ว
สังฆทานปล่อยสัตว์
ชุดขาวได้แล้วหนังสือได้แล้วสังฆทานได้แล้วปล่อยสัตว์ได้แล้วครับเหลืออาหารนะครับ
เหลืออาหารเจ้าค่ะ
อาหารการกินจำเป็นไหมพี่ชายจะต้องกินข้าวกินปลาเหมือนสมัยที่เคยกินหรือเปล่า
ไม่จำเป็นหรอกท่านเอ๋ย มีอะไรเลยก็ได้นั่นแหละนะ
อะไรก็ได้ที่ในครัว
ไม่ขัดขวางหรอกครา
ค่ะ
ขอให้ได้กินหนาก็พอใจแล้ว
อ่าอะไรก็ได้คนหิวไม่มี
เจ้าค่ะ
ไม่มีเงื่อนไขตามนี้
ครับ